ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีสายผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าหรอกบานเย็นข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น
ลิซดอน ที่มาเชื่อแล้ว
โอ้ย ช่วยด้วย
สวยๆครับเย่
ช่วยเลยโอ้
โอ้ยมึงฆ่าสุดสวยกูเหรอมึงฆ่าลิซดอนเอลลอยกูเหรอตายมึงตายตาย
โห เฮ้
<laughs> อร่อยเปล่าวะ
ก็มิชลิน5 ดาวมังกิรัตหล่อเท่
มึงว่าจะมีสักกี่คนที่หลงกดเข้ามาดูปกคลิปวะ
<laughs> มันก็น่าจะมีนะ
มึงพลาดแล้วที่กดเข้ามา
ฮ่า
บัตรกีฬาลำแต่ลำว่า
มังกิรัต
ไป
ปกคลิปมันระดับไหนกันอะ
ปกคลิป ใครเห็นก็อยากจะดูเว้ย ที่ยังไงก็มีแต่ปกว่าข้างในแบบว่ากวงอ่ะ
ก็ไปมืดทึบเลย
หมดลึง
ไม่ปองแสงเลย
แต่ ดูจากปกก็น่าจะรู้แล้วนะว่าจะเล่นฉลามกับเอ้าลืม
เอ้า ไม่มีกันก็ไม่เล่นละกัน
เออ
ตีลง โอ้รถเยอะมาก
กูเล่นแรงดังนั้นที่กูลืมไปแล้วว่ามึงมีบาไม่มีบากีฬาเนี่ยมึงเชา กูจะเอาลง ไล่มันไปเลนบนดิ
หลอกลวงผู้บริโภค
ก็เขียนไงเฟล
มันติดใจอ่ะดิจิตอล
เฮ้ย
ตอนนี้กำลังพ่นไฟดูดิ กินเลย
คนอย่างมึง
กินเลยกินเลยอร่อยแต่ว่า
หมดเลย
ลำ โอ้ย ดิจิตอลแซ่บจริงๆ
ช่วยเพื่อนดิโอ้ยมันโดนตบตายหายโคตรกระจอก
โอ้ยดิจิตอลใส่บิกินี่
มึงทำปกคลิปนี้ให้หน่อยดิ ไม่เอาเอาไอ้ปกไอ้ฉลามมาช้อมนั่นแหละ
เกียง
แล้วก็เขียนเอาปกเดิมนั่นแหละแล้วก็เขียนว่าผิดพลาดทางเทค
นี่ดิจิตอลอ่ะมันรักเลย แล้วอ่ะ
โอ้ยโคตรกาก
โอ้ ป้าเลือด
ร้อง ไม่ยอม
ไม่ใช่แบบนั้น
ผมไม่ยอม
48 บาท
เอ้ยมีคนมาบ้านเราเอ้ยหยุดมึงหยุดจะดิ
หยุดบ้านพี่น้องจะทำไม
หยุดหยุดหยุด ไปไปไป
ปกป้องโลกของเรา
โอ้ยอยู่ด้วยกันแล้วไร้เทียมทานมากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยบวมแล้ว
โอ้ย
เอาไปเลยเอาไปเลยบวมแล้ว
ตาย ขอปกลิซาดอนกับฉลามหน่อยเอาเป็นมึงเผากูเนี่ย
เกียง เกียง เกียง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  เตียง เตียงเตียงเตียงเลยเตียงแรง
ตรงมึงเป็นไง
เตียงเตียง ช่วยด้วยเตียง เตียงโอ้ถึกอยู่ในบ้านมันนั่นถึกเหรอ
ถึงเหรอไป
ทำไม่ถึกไปไหนน้อง
ไล่เลยกูไล่
ตีบ้าน
เฮ้ยเชี่ยคนที
ตีบ้านโทรไปทีน้อง ตีเลยตีเลยตีบ้านตีบ้านเลยเดี๋ยวตีมันให้เดี๋ยวตีมันให้
เอาเลยเอาเลยทวงไว้ทวงไว้ฮ่าฮ่า
คน คนฆ่า ฆ่าเกิดมาเพื่อฆ่าเท่านั้นแหละ
ฮ่า
บ้าน
โอ้ยอยู่ด้วยกันแล้วมันจะมีอะไรหยุดเราอยู่วะ
เฮ้ยเราอยู่บ้านมันนี่แหละ ไม่ต้องไปไหนอยู่บ้านมันนี่แหละเพราะบ้านมันเนาะบ้านมันโอ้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  ตีมันเพื่อเอาของเออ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 เอาเอาเอา บายบาย
กูไปแล้วกูไปอยู่แล้วเด้อ
บายบาย อยู่ก็อยู่กลับบ้านเกิดละก้า
กำไรแล้วเหรอ <laughs> มาดิแอปโซแอปโซมาเร็วแอปโซโอ้แอปแบบว่าไม่ลิซาดอนเลยอ่ะ
ตาย ตาย จะโดนตัวโหดของแห่งปี
เอ้ยตายลิซาดอนตายเฮ้ยจุกงูเกือบ ช่วยกำลิซาดอนช่วยกำช่วยกำ
เตียง ตีเลย
เอาว่ะ กำไปอย่า
โอ้
เผาเผาอยู่กูเร็ว
ผมไม่ได้แล้ว
เฮ้ย ทำเปื้อนฮะทำเปื้อนฮะ
ทำไมแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
ทำเปื้อนฮะ
โอ้ยตายโอ้เอามัน
ตายตาย
เรามันของแท้ไอ้น้อง
เออ เออ เออ
กำลังรีบไปช่วยพวกนายแล้วล่ะ
เออ เอ้ยตายเลย
อย่าให้มันตีบ้านอย่าให้มันตีบ้านเรา
มันเก็บแล้วมันจะตีแล้ว มันหยอดแล้วมัน 50มันช้าไปกาลอนกาลลิซาดอนคงเอ้ย
มาปากกา มามัน ยอม
โอ้เผาเผากูมาแล้วกูมาแล้ว6 วิเพื่อนล้างไว้ล้างไว้
หลังหลังหลังมาหลังโอ้
ลิซาดอนคง โอ้ยลิซาดอนคงนายทำได้ไง โอ้ย
ยังไง
นัวง่าว
จะต้องเป็นตัวโหดมากทำได้ยังไงกันนะ
โอ้ยช้างช้าง ช้างเหรอไอ้เหี้ย
ช้างช้างแมมมอส
เฮ้ยลิซาดอนคุง
ไม่มันอยู่เปิดทางผิดทาง
ลิซาดอนคุง ลิซาดอนคุง ลิซาดอนคุง
ไปอ่ะ กำลัง
ลองขอชีวิต
อยากรู้ก็มาตรงฐานบ้านแล้วนี่ กำลังกินบ้านอย่างสบายอ่ะ
มีเลือดเหรอ
บ้านอย่างอร่อยยังไงเนาะ ลิซาดอนเอลลอยพร้อมกับเสียฉลาม
กูมาแล้ว
ไอ้ลิซาดอนเอลลอยอ่ะ
ร้องหนีร้องร้องเหลา ร้องเหลาร้องเหลา เฮ้ยไม่ไหวหนีทำร้ายเพื่อนกูทำร้ายเพื่อนกูกูไม่ยอมกูไม่ยอม
เอาไป น้ำมันเป่าในกี่ไฟมันจะเป่ากี่ไฟในน้ำต่อไปเนี่ยเป่าใน
กูไม่ยอม
มาโอ้ยดูช้างดูช้างวิ่ง ทรมานมากโอ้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 หนีหนี
สุดสวยของพี่ สุดสวยของพี่หลามครับน้องลิซดอนพี่มาช่วยแล้ว
โอ้ย ช่วยด้วย
สุดสวยของพี่
ช่วยเลยโอ้
โอ้ยมึงฆ่าสุดสวยกูเหรอมึงฆ่าลิซดอนเอลลอยกูเหรอตายมึงตายตาย
โอ้ โอ้
ตายไปดิเฮียมึงทำน้องลิซดอนเอลลอยกูเย้ยตายมึงตายเฮียเอ้ย กูไม่ยอม ดูดเลือดหมดอะ มาไอ้ล่ำ เสียเวลาอยู่กับมึง ไปดีกว่า
ลิซดอนขับลง
เฮ้ยลิซดอนมารับกูมารับกู น้องเอลลอยจ๋ามารับพี่ที
มาแล้ว
สวยๆครับรับพี่หน่อย
มาแล้วพ่อ ลูกมาแล้วโอ้ยโอ้ยช้าง
สวยๆรับพี่แล้วสวยๆสวยๆรับพี่ก่อนสวยๆสวยๆเฮ้ยเฮ้ยสวยๆรับพี่
นี่จากแล้วโอ้ ยจบแล้วจบจบจบแล้วไงอ่ะจบแล้วไง
สวยสวยรับพี่สวยสวยสวยโอเค
จบแล้วไงอ่ะ
กำไรแล้วอย่างเงี้ย
ต้องพอแล้วไงเอากากกากนะอย่างนี้คือกากนะ คือกากนะเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะอย่างนี้คือกากนะครับอย่างนี้คือกากนะครับ
โอ้โห
อยู่ตรงนี้นะ
ไปหยอดเลยหยอดเลย
โอ้
เปิด5 วิสุดท้ายหยอดเลย เร็วมึงจะเท่นะเว้ยถ้ามึงหยอดอะ
จริงเหรอ
ไม่ทันแล้วเนี่ยมึงช้าไปเมื่อกี้กูบอกให้หยอดเมื่อกี้ของพื้นให้หมดแล้ว
มาช่วยมาช่วยก่อน กลัวอะไรเนี่ย ให้ไปดิน้อง ช่วยช่วยบอกว่าช่วยด้วยโอ้ยไม่เท่ไม่หล่อแล้วตาย
จบแล้วชนะแล้วไปใส่ โหแล้วเมื่อกี้ก็คือมึงรับกูโคตรเท่แล้วกูลืมดู stack แล้วกูกะจะเดินไปดูเลือดแล้วกูเข้าไปตายโง่ๆ
โอ้
โคตรมันมาช้อมเกมนี้บอกเลยโคตรมัน คิดว่าค่ากี่ตัวเนี่ย โอ้โห
4 ล้าน
ชนะ500เลยอะ โอ้โหเก็บไป20ตัวดูดิ
เดี๋ยว นี่
เก็บไป 20
เก็บไปโอ้โหแต่ละคนบ้าข้างฤดูฝั่งไหนมากสุดก็10อะ
ระดับนั้นเลยอะ โห damage ไปแสนกว่าเราสองคนก็เกือบ200,000อะ
เอ๊ะ
damage แสนกว่า
เอ๊ะแปลกๆนะ เอ๊ะ
ใช้ได้ใช้ได้
ครับ ทำกราฟิกตัดต่อสายเทาล้วนๆ
KO ไป 20